สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับหลังจากที่ผมได้นำเสนอคลิปเปิดราคา วัวไทยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี มีพี่น้อง เอ่อ ที่ดู รายการนี้อยู่เนี่ย <coughs> ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ มีติดต่อเข้ามามีโทรเข้ามานะฮะบอกว่าอยากได้วัวไทยบอกว่าถ้าไปเจอที่ไหนเนี่ยก็ขอให้ลงคลิป ให้ดูหน่อยนะฮะ วันนี้ผมมาเจออีกแล้วครับพี่น้องครับ ตรงนี้ทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับนะ เป็นวัวไทยกี้ไทยกระโดนไทยตัวไม่ใหญ่อะฮะตัว เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อดูตัวกันนะครับทั้งหมด สิบสาม ตัวที่นี่ เป็นเพศเมียหมดเลยนะครับนะ ทางเจ้าของนะครับทางเจ้าของก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าแกบอกว่า อมอบหมายหน้าที่ให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยดูแลจัดการให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเป็นของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับนะ เป็นของคุณลุงท่านหนึ่ง ก็บอกว่าอยากจะแบ่งออกนะครับอยากจะแบ่งออกทั้งหมด สิบสาม ตัว เอาละครับใครสนใจพี่น้องท่านไหนอยากจะได้วัวไทยนะฮะ ไทยๆเลยนะครับนะ ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยครับผม ครับพี่น้องครับนั่นคือตัวแรกนะครับผมจะให้ดูเนื้อดูตัวนะครับเนื้อตัวดีมากๆพี่น้องเนี่ยฮะยืนคู่กันอยู่เนี่ยฮะสองตัวนะครับนะ นะครับความสูงเนี่ยประมาณนะครับไม่ถึงหนึ่งเมตรนะพี่น้องนะ ไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับเป็นตัวเล็กนะครับอ่าอีกตัวใหญ่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับนะตัวใหญ่ไม่ใช่อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ อ่านี่เลยครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ ทั้งหมดตรงนี้นะครับดูเนื้อดูตัวกันได้เลยเนี่ยฮะ สอง สี่ หก เจ็ดนะครับกลุ่มนี้ทั้งหมด เจ็ดตัวแปดตัวนะครับเนี่ยฮะดูสภาพเนื้อตัวหลังเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ยฮะ เนื้อตัวดีเลยนะครับนะ เนื้อตัวดีนะผิวพรรณดีมีตัวผอมบ้างนะฮะประมาณตัวหรือสองตัวนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะหุ่นไล่ๆกันประมาณนี้เลยเนี่ยครับ เป็นวัวไทยที่เนื้อตัวค่อนข้างดีนะครับ ชุดนี้ทั้งหมด สิบสาม ตัวยืนยันว่าเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับพี่น้องครับเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยเนี่ยฮะกลุ่มนี้ครับ ตัวโตๆที่ปนอยู่นี่ไม่ใช่นะครับยืนยันว่าเป็นตัวเล็ก ทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นวัวไทยทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆให้ดูมุมสูงนี่ครับ นี่คือมุมสูงเราจะได้เห็นหลังของเขาเห็นเนื้อเห็นตัว นั่นแหละครับ เนี่ยกลุ่มนี้ครับนี่ฮะ หนึ่งตัวนี้นะครับนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ สามนะฮะ แล้วก็กลุ่มนั้น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสิบเดินแทรกเข้ามานะครับ สิบเอ็ด ตัวโน้นฮะโน้นฮะ สิบเอ็ดตัวโน้นนะครับตัวสีเข้มๆนะฮะตัวเล็กๆอยู่ด้านหลังนะตัวสีขาวนะครับ สิบเอ็ดแล้วก็ สิบสองตัวนี้พี่น้อง เนี่ยฮะ ตัวที่สิบสอง คือตัวนี้นะครับ ตัวที่สิบสองคือตัวนี้ ตัวนี้อาจจะ แลดูเล็กกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่า เนื้อหนังค่อนข้างดีนะครับอาจจะตัวเล็กนิดนึงตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับให้ดูเทียบกับพรรคพวกเขา เนี่ยฮะนั่นคือพรรคพวกของเขานั่นนะครับเนี่ยฮะ ดูครับตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่นะครับ เนี่ยฮะ เนื้อตัวค่อนข้างดีนะครับสิบสามตัวส่วนสูง เน้นนะครับไม่ถึงหนึ่งเมตรนะฮะส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งเมตรพี่น้องก็ กะดีๆคำนวณดีๆนะครับ หรือถ้าอยากจะมาดูตัวจริง ติดต่อผมเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวที่สิบสาม อยู่ตรงนี้ นี่คือตัวที่สิบสามนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างเล็กนะครับเอาเป็นว่ามีตัวเล็กอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะครับที่เล็กกว่าเพื่อนนะนอกนั้นไล่ๆกันทั้งหมดเลยนะครับนอกนั้นหุ่นไล่ๆใกล้เคียงนะมีตัวนี้ฮะตัวที่สิบสองกับตัวที่สิบสามเนี่ยครับค่อนข้างเล็กกว่าเพื่อน เนี่ยครับตัวนี้นะครับนะ เป็นวัวไทย เนี่ยครับ ไทยกี้ไทยกระโดนไทย เล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะ เนี่ยครับเดินไปแล้วนั่นแหละครับสิบสามตัวครับ ครับผม พิกัดนะฮะถ้าอยากจะดูวัวนะครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับพิกัดอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดระยองพี่น้องครับคราวที่แล้วเนี่ยผมไปเจอที่ บ่อวินนะที่บ่อวินชลบุรี นะครับคราวนี้มาเจอที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองตรงนี้สิบสามตัว นะคราวที่แล้วนั่นมันสิบ ยี่สิบเจ็ดตัวขายไปหมดแล้วนะครับล็อตนั้นขายหมดแล้วนะครับ นี่คือเนื้อตัวทั้งหมดเรื่องราคา คุณลุงบอกว่า โทรเข้ามาพูดคุยนะฮะขอคนที่สนใจจริงๆนะครับ ท่านที่ไม่สนใจก็ ดูเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับดูเพื่อเป็นแบบอย่างว่านี่คือวัวไทยกระโดนไทยกี้ไทยแท้ๆนะครับเน้นครับเนื้อตัวค่อนข้างดีนะครับเนื้อตัวค่อนข้างดีแต่ตัวไม่ใหญ่นะพี่น้องนะน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ตัวหนึ่งเนี่ยผมกะว่าประมาณสัก ร้อยกิโลน่าจะถึงไหมนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะนี่ผมกะด้วยสายตานะพี่น้องนะกะด้วยสายตาถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยแล้วก็แนะนำว่า ให้เข้ามาดูตัวจริงนะครับ น้ำหนักนะฮะส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับอายุประมาณขวบ นะฮะอายุประมาณขวบเศษเศษขวบนิดๆประมาณนี้นะครับเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ ราคานะฮะ ราคาโทรมานะครับโทรมาสอบถามได้นะครับบางท่านดูแล้วอาจจะดราม่าในเรื่องของราคาอันนี้คือผมต้องขออนุญาตนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของนะครับ ไม่ต้องการที่จะ บอกราคาออกอากาศแต่ว่าถ้าใครสนใจ ให้โทรเข้ามาเอาคนที่สนใจจริงๆนะครับถ้าท่านที่ ไม่สนใจก็ต้องขออภัยขออนุญาตจริงๆเรื่องของราคา ยืนยันว่าพูดจาภาษาวัว เป็นแค่เพียงสื่อกลางนะครับนะ เป็นแค่เพียงสื่อกลางนะครับ ยืนยันตรงนี้เลยนะครับพี่น้องครับขอให้สบายใจได้นะครับ ซื้อขายผ่านช่องนี้นะฮะ รับรองวัวไปถึงพี่น้องแน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรับประกันให้นะฮะ วัวทั้งหมดพี่น้องได้เห็นเนื้อเห็นตัวแล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับผมนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับมุมที่ตอนนี้คือเขาเลี้ยงรวมกันกับพวก บามันตัวโตนิดนึงอ่ะพี่น้องเทียบดูกับ วัวขุนนะครับวัวขุนชุดนี้ไซส์สามร้อยโลได้นะครับที่ยืนเห็นเห็นอยู่เนี่ยฮะนั่นนะครับพี่น้องลองเทียบดูนั่นคือ นี่คือตัววัวที่คุณลุงจะขายนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นชุดเล็กนะครับมันยืนเปรียบเทียบให้ดูรูปดูร่างเปรียบเทียบกับ วัวไซส์ประมาณสักสามร้อย up นะครับเนี่ยฮะอย่างตัวสีขาวเนี่ย แน่นอนฮะสามร้อย up ผมว่าได้แน่ๆนะฮะแล้วก็ตัวที่คุณลุงจะขายก็คือชุดนี้เนี่ยครับเล็กๆเนี่ยครับ เนี่ยฮะ วัวชุดนี้เนี่ย เหมาะมากนะครับสำหรับที่จะไปทำ ไปปราบหญ้าไปกินหญ้าตามสวนตามไร่อะไรต่างๆที่พี่น้องไม่ต้องการให้หญ้าเกิดนะฮะใช้ชุดนี้ไปปราบได้เลยนะครับเนี่ยฮะ เนื้อตัวดีๆทั้งนั้นครับเนี่ยครับ เนี่ยฮะมี สมบูรณ์สมบูรณ์เกือบทุกตัวมีตัวผอมอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวนะพี่น้องนะ สองถึงสาม ตัวเน้นเลยนะครับวัว สูงประมาณ ล้อไม่ถึงร้อยนะครับไม่ถึงร้อยเซนนะครับอายุประมาณ หนึ่งปีนะครับ น้ำหนักนะฮะบางตัวก็น่าจะร้อยอัพบางตัวก็อาจจะไม่ถึงร้อยนะฮะอันนี้ต้องเรียนตามตรงเลยนะครับเพื่อที่จะ ไม่เกิดการดราม่าภายหลังนะครับที่สำคัญคือแนะนำมาดูตัวจริง มาดูตัวจริงดีกว่านะครับชัวร์ที่สุดนะครับนะ ชัวร์ที่สุดคือมาดูตัวจริงแต่ถ้าพี่น้องอยู่ไกลนะครับก็ อยากจะ ดูวิดีโอเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลย เอาละครับพี่น้องครับสนใจจริงๆโทรมานะครับเรื่องราคาขออนุญาตหลังไมค์จริงๆคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ